คุณตงตงนะคะ ที่ชีวิตช่วงนี้ก็ happy เนาะลงตัวนะคะทั้งในเรื่องของความรักนะจ๊ะกับน้องสาลี่แล้วก็ในเรื่องของงานด้วยค่ะทุกคนค่ะแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเจ้าตัวเขาก็มีความแบบโอ้โหขยันขันแข็งนะ make money เป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวเขาตัดสินใจซื้อบ้านให้กับตัวเองค่ะ แต่พอซื้อมาแล้วเนี่ยมันไม่จบแค่ซื้อไงแม่
ครับ
ซื้อมาปุ๊บก็ทุบไปหลายส่วนค่ะทุกคนค่ะมีการสร้างห้องเพิ่ม รวมไปถึงสั่งทำเฟอร์นิเจอร์ที่อยากได้ เฮ้ยมันล้ำไปกว่านั้นอีกนะ คือแบบเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้มีทั่วไปนะแม่ คือเป็น feel เหมือนแบบอยากได้แบบนี้สั่งทำตามออเดอร์ตามใจตัวเองนะคะทุกคนค่ะจนงบเนี่ยบานปลายไปเกือบ ยี่สิบ ล้านแล้วทั้งๆที่ตอนแรกนี่ก็ตั้งใจไว้แบบ สิบ ล้าน เออ ครึ่งครึ่งๆเลยนะคะ รวมทั้งยังทาสีบ้านทั้งหลังเป็นสีดำด้วย เดี๋ยวไปให้น้องตงตงค่ะ อัปเดตความคืบหน้าของบ้านหลังนี้กันจ้า
ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนสุดท้ายด้วยแหละก็คือด้วยด้วยการทำบ้านนะครับคือด้วยของผมมันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งคือเราซื้อมาคนอาจจะงงว่าโอ้ทำไมนานจังของผมมันมีเรื่องของสินค้าด้วยมีอะไรเงี้ยมันมันมันใช้เวลาแล้วก็ มันผมทุบไปไปบางจุดนี่ครับแล้วมันก็ มันมันเลยต้องทำใหม่ค่อนข้างเยอะอาอาจจะไม่ได้แก้บ่อยอะไรเงี้ยแต่ด้วยด้วยของอะไรเงี้ยมันเป็นของที่เราอยากได้จริงๆเราก็ต้องรอ เราไม่สามารถคือเขาก็บอกว่าไปเอาอันนี้ก่อนไหมเอาสีที่เราต้อง เอาแบบนี้ไหมได้เลยเนี่ยผมก็มันไม่ได้อะเราชอบแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะรอรอเวลาแล้วพอเรารอชิ้นนี้เรารอตรงนี้จุดนี้มันก็จะต้องรอไปเรื่อยๆมันก็เลยดึงเวลาระยะยาวไปเรื่อยๆเลยนะฮะจริงๆไม่ได้เร่งรีบอะไรอะไรเงี้ยคือการทำบ้านครั้งหนึ่งผมอยากทำออกมาแล้วแบบเสร็จแล้วก็ ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดเลยครับแล้วก็เลยไม่ได้เร่งรีบอะไรแต่ว่าก็คิดว่าเนี่ยครับเดือนหน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็คิดว่าจะพร้อมเข้าอยู่เลยเพราะว่าเดือนหน้าวันเกิดด้วย ใช่ครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่มันเหมาะเหมาะเจาะพอดีช่วงเดือนกันยาเพราะว่าผมเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนก็เลยคิดว่าน่าจะเข้าประมาณนั้นในช่วงวันเกิดพอดีครับผมว่าเลิกก็เป็นส่วนหนึ่งผมผมคิดว่าผมก็คงจะดูเลิกประมาณนึงแหละแต่ว่ามันอยู่ในช่วงวันเกิดด้วยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเข้าในวันเกิดพอดี เลิกผมไม่สนเราสนในสิ่งที่เฮ้ย เราเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วก็เรา มีโอกาสได้ซื้อบ้านแบบเนี้ยเราเข้าในวันเกิดดีไหมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปคิดดูอีกทีภูมิใจนะภูมิใจมากๆมันมันคือมันคือสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันแหละผมเชื่อว่าการมีบ้านหลังหนึ่งให้กับตัวเองการซื้อบ้านให้กับตัวเองให้พ่อแม่ มันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็พอเราทำได้แล้วในวันที่ผมว่าวันที่แม่เราพ่อเราเดินเข้าไปเหยียบหนึ่งก้าว มันคงเป็นวันที่เราภูมิใจและมีความสุขมากๆแล้วเป็นวันที่มันน่าจดจำมากๆอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่า การทำสิ่งเนี้ย ผมว่าผมมีความสุขมากๆแล้วแล้วผมก็ดีใจที่ได้ทำมันจะตั้งใจทำงานครับเพราะว่าไม่ได้ซื้อสดนะครับผ่อนนะครับเพราะฉะนั้นจะตั้งใจทำงานนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับยังว่างอยู่ครับจริงๆมันมันจะบานปลายในเรื่องของการตกแต่งนี่แหละครับมากกว่าอะไรเงี้ยมันด้วยงบการทุบการอะไรเนี่ยมันมันอยู่ในในงบที่เราตั้งไว้แล้วแหละแต่ว่าการซื้อของเข้านี่แหละผมว่ามันจะบานปลายตามใจผมทุกอย่างครับก็ใช้ happy happy ดีครับคือผมก็ทุกอย่างแหละอยากให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อยากให้ไม่เร่งรีบอะไร แล้วก็ใช้ชีวิตแต่ละวันให้มีความสุขผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขในรูปแบบแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบอะไรแล้วตัวน้องเองก็ยังเด็กอยู่ด้วยอะไรเงี้ยผมอยากให้น้องได้เรียนรู้แล้วก็เราก็ศึกษากันด้วยกันไปอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆแล้วก็ณวันหนึ่งจะเป็นยังไงก็ก็เดี๋ยวมาว่ากันคือต้องบอกว่าบ้านของผมอะสีดำจะไม่เหมือนคนอื่นเขา อืมเอาไว้เดี๋ยวไปเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าทุกคนได้เห็นแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคอมเมนต์กันเออว่าแบบยังไงแต่ว่ามันก็คือสิ่งที่เราตั้งใจเราอยู่สีขาวมาทั้งชีวิตแล้วเราถ้าเรามองในเรื่องของไม่ได้มองในเรื่องไม่ดีในเรื่องของสีไม่มงคลอะไรเงี้ยผมว่ามันก็คือศิลปะแล้วมันก็คือสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ยมีเชื่อบ้างแล้วก็ไม่เชื่อบ้างครับคือบางชิ้นบางส่วนเงี้ยเราก็ตั้งใจเอาไว้แล้วอะไรเงี้ยครับมันไม่สามารถเอาออกได้กลางคัน มันมันก็ต้องไปต่ออะไรเงี้ยผมก็คือเราตั้งใจทำเอาไว้แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็อยากให้มันเป็นไปตามภาพที่เราที่เราคิดเอาไว้ตั้งแต่แรก
อ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะว่าบ้านสีดำของน้องตงตงเนี่ยจะเป็นยังไงเอาจริงๆไม่ค่อยได้เห็นนะสำหรับบ้านสีดำเนาะแบบจริงๆที่เคยเห็นคือมีหลากหลายสีแต่สีดำเนี่ยแอบเห็นได้ยากเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเสร็จแล้วดาราเดลี่ไปเยือนได้ไหมแม่
อ่าต้องขออนุญาตหนุ่มตงตง
เออ
ถ้าไปได้เราก็จะไปนะ
เออ